กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King และการในความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้ผมก็จะพามาดูข่าวสารการอัปเดตของอัปเดตเกมนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ
แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนื่องจากเหตุการณ์ล่าสุด ผู้เล่นที่มีเหตุผลการแบนที่ไม่ได้ระบุจะถูกยกเลิกการแบนย้อนหลัง แก้ไขข้อผิดพลาด
Wow.
ทุกท่านก็ได้ยินแล้วนะครับว่าเขาปลดล็อกการแบนแล้วนะครับ หมายถึงคนที่ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมโดนแบน ใครที่โดนแบนก็อย่าลืมไปเข้า ไอ ดี ด้วยนะครับว่ามันเข้าได้ไหม ไปอัปเดตต่อไปเลยครับ อัปเดตต่อมาก็คือ แปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซี แก้ไขข้อผิดพลาด แล้วก็มาถึงอัปเดตที่น่าเศร้าใจแล้วครับ อัปเดตที่น่าเศร้าใจก็คือ
แปดจุดหนึ่งจุดสอง เอ ไม่สามารถ drop compasses และเครื่องดื่มค่าประสบการณ์ได้อีกต่อไปเนื่องจากการใช้ประโยชน์จากการละเมิด
บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าอัปเดตนี้หมายถึงอะไร ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างแรกก็คือเราจะไม่สามารถ drop เข็มหรือทิ้งเข็มให้คนอื่นได้อีกต่อไป และเครื่องดื่มด้วยนะครับ ไม่สามารถทิ้งให้กันได้อีกต่อไป แย่จังเลย อวสานร้านน้ำแล้ว อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าผมเล่นในมือถือไม่ได้เล่นในคอม หลังจากนี้คงไม่มีคนมาขอน้ำแล้วล่ะ ขอน้ำหน่อยครับ ขอน้ำหน่อยครับ เพราะว่ามันทิ้งไม่ได้แล้ว ไปดูอัปเดตถัดไปเลยครับ อัปเดตต่อมาก็คือ อัปเดต แปดจุดหนึ่งจุดสอง บี และอัปเดต แปดจุดหนึ่งจุดสาม ก็คือแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ